จุกเสียดแน่นเป็นกระเพาะเป็นกรดไหลย้อน เวลาเราไม่ถ่ายจะกินอาหารอย่างอื่นไม่ค่อยได้ทรมานมาก นั่งนานมาก เจ็บป่วยออดออดแอดแอดไม่รู้สาเหตุหมดค่ารักษาไปเป็นแสนๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกรซไม่เคยเล่าให้ใครฟังที่ไหนมาก่อน จะเล่าที่นี่ครั้งแรก เรื่องปัญหาขับถ่าย ถ่ายยาก นั่งนานมาก เวลาจะถ่ายทีเหมือนคนถ่ายไม่สุด แน่นท้องไปหมด สร้างความทรมานมาก ลูกจะไปโรงเรียนที เวลาจะเข้าห้องน้ำนานๆ ก็กังวลว่าจะมาเรียนไม่ทัน แล้วก็อยากจะหาอะไรที่มันช่วยในการแก้ไขปัญหา โดยที่ไม่ต้องทานยาลดกรดตลอดเวลา ไม่ต้องทานยาระบายเป็นกำๆค้นพบ solution ในการแก้ไขปัญหาคือจุลินทรีย์ที่ดี หากร่างกายเรามีจุลินทรีย์ที่ดี เราก็สามารถต่อต้านสร้างภูมิด้วยตัวของมันเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งยาโปรไบโอติกบาลานซ์เยลลี่จากประเทศญี่ปุ่น เป็นนวัตกรรมหนึ่งเดียวที่ยังไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน เกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทย ได้รับรางวัล Gold Award จากประเทศเบลเยียมอีกต่างหาก ทานได้ทุกเพศทุกช่วงวัย วันละ หนึ่งถึงสอง ซอง สิบสี่ วันการขับถ่ายของเราจะดีขึ้น ระบบการย่อยอาหารจะดีขึ้นภายใน สิบห้า นาที เสริมภูมิคุ้มกันให้เราที่เราป่วยไม่ทราบสาเหตุจะหายเป็นปลิดทิ้ง ลูกเกดที่มีปัญหาอยู่เป็นประจำ ทานตัวนี้ไปปุ๊บหายเป็นปลิดทิ้ง happy มาก คุณจะเข้าใจเลยว่าชีวิตการเข้าห้องน้ำของคุณเป็นเรื่องง่ายสบาย ทุกอย่างจะดูลื่น และไม่ทรมานอีกต่อไป ใครมีปัญหาอาการแบบเกรซนะคะ และอยากได้นวัตกรรมที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ไม่ต้องทานยาระบาย อยากได้การรักษาที่ดูแลตัวเองแบบยั่งยืนโดยไม่ส่งผลกระทบให้กับร่างกาย อย่าลืมนะคะ ทักมาปรึกษาหรือพิมพ์สนใจใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ